ผมจิรายุ ห่วงทรัพย์นะครับ ในนามรองโฆษกพรรคเพื่อไทยครับ กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินคดีกับผู้สมัคร ที่ไปออกรายการโทรทัศน์ ในช่วงที่ผ่านมา สิบ กว่าท่านนะครับ วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยอยากเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ช่วยกรุณาไปติดตามตรวจสอบ ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งขณะที่เป็นรัฐบาลรักษาการหลังการยุบสภาในปี ห้าสี่ นั้น มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ มีคณะรัฐมนตรี และผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์และรัฐบาล ใช้สื่อโทรทัศน์ของรัฐออกรายการเป็นจำนวนมากนะครับ แต่วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านอาจจะบอกว่าท่านเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง ไม่ได้ติดตามในกรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพวก ก็ขอเรียกร้องไปยังท่านครับ ตั้งแต่มีการชุมนุมของกลุ่มกกบส มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ และ คนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นอกจากจะขึ้นเวที มีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์บลูสกายแล้ว ยังมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไปออกรายการโทรทัศน์หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ช่อง สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นที่ช่อง เก้า หรือแม้แต่กระทั่งสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส และอีกหลายช่องนะครับ วันนี้ขอเรียกร้องไปยังกกตครับ แม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่าตามกฎหมายการเลือกตั้งมาตรา ห้าสิบสาม ย่อมต้องครอบคลุมนะครับ เนื่องจากมีการพูดใส่ร้ายป้ายสี ในระหว่างที่มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งครับ วันนี้กกตเป็นองค์กรอิสระหนึ่งในหลายหน่วยงานครับ อันเป็นที่พึ่งของประชาชน วันนี้ท่านต้องทำงานโดยการปราศจากอคตินะครับ เพราะนอกจากจะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่มีคนไปออกรายการโทรทัศน์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย ในกรณีเดียวเช่นเดียวกันครับ ว่าถ้าเกิดองค์กรอิสระองค์กรใดไม่ได้ปฏิบัติตน ตามที่ได้สาบานตน ไว้นะครับ ก็จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเช่นเดียวกันครับ และในกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ลงเลือกตั้ง แต่กฎหมายเลือกตั้งย่อมคุ้มครองผู้สมัครทุกพรรคที่จะได้รับผลกระทบจากการใส่ร้ายป้ายสี และการได้เปรียบในเชิงการเมือง ส่วนการที่ผู้สมัครไปออกรายการโทรทัศน์ ก็ขอเรียกร้องไปยังกกตครับ ท่านอย่าคิดว่าเป็นเฉพาะสถานีโทรทัศน์ของรัฐนะครับ ถือเสียว่าผู้เชิญเป็นผู้เชิญ ไปออกรายการก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยทั้งสิ้น ไม่ได้มีการใส่ร้ายป้ายสีใคร ไม่ได้มีการพูดโจมตีพรรคการเมืองใด เป็นการให้ความรู้ เป็นการอธิบายความต่างๆตามระบอบประชาธิปไตยครับ